โอ้ ย กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยเจ็บห้องใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจจังที่บ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำมึงเจ็บทาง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 ไป ต้องเฮ็ดแนวใด ปวดหัวกินยาแล้วก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่
ค่ะจบไปแล้วนะคะ ชุดการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาไฮขอเสียงตบมือให้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณครูสมศิลป์ประไทยสงฆ์นะคะ มอบ รางวัลให้น้องแล้วก็ขนมด้วยนะคะค่ะ ค่ะขอ
เป็นผู้อยู่ควายเป็น
ใครที่ไม่ได้นั่งเก้าอี้มารับขนมหนึ่งห่อเลยค่ะ
ทีมงานเอาออก5ตัวนะครับตาน้ำออกก็ออก5ตัวนะ
เร็วเร็วเร็ว เอาผู้สละโต๊ะเอาไงคะน่ะผู้สละ ผู้สละโต๊ะ
ออกห้าตัวก็ทั้งหมดลุกลุกคนที่นั่งเก้าอี้ลุก
ลุก คนละหนึ่งห่อนะคะ
ขอบคุณครับผู้ใดเต้นศึกษากรรมการ ได้รับขนมอีกครับ เฮ้เฮ้อ้าววอนวัยรุ่นใครเป็นวัยรุ่นขอวอนวัยรุ่นหน่อย ขอหนึ่ง ขอเอ่ยกอไก่ขอเอ่ยขอไข่ขอสวยเข้ามา เดี๋ยวโชว์หน่อยเดี๋ยว
เอาเต้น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 ทำไมงานซื้อได้น่ะเต้นด้วยเต้นด้วยไม่ได้เดินเฉยๆนะ
ไม่ดันลูกไม่ดันไม่ดันนั่งแล้วนั่งเลยไม่ดันลูกเดี๋ยวมันจะล้ม
มา รับขนมคนละห่อ คนละห่อคนละห่อค่ะคนละห่อไปเลย บ่อยากได้ที่หนึ่งเด็กในห่อใหญ่คุณอ่ะ
อ่ะที่มีเก้าอี้ทั้งหมดลุกออกห้าครับ
ใครไม่มีเก้าอี้มาขนมเลยค่ะ
ทั้งหมดลุกเอาอยู่ครับคุณครู
เหลือกี่ตัวคะเหลือกี่ตัว
ห้าครับ
เหลือห้า
พร้อมแล้วดนตรีมา
พี่เขียวพี่เขียวเต้เลยค่ะพี่เขียวเต้ เอาขนม เอาคนละหนึ่งห่อไปก่อน
เดี๋ยวให้พี่เขียวร้องให้ฟังเพลงนี้ ร้องด้วยแปลด้วยครับ
อันนี้รอบชิงนะครับเนี่ย
รับรองครับรับรอง พร้อมแล้วดนตรี เอาละครับผมครับ เด็กๆเอาแล้วเหลือหนึ่งตัวสุดท้าย
มารับรางวัลค่ะได้ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง แล้วก็ รองที่หนึ่งอีกสองคน ไหมครับ
พ่อบอ
พร้อมนะรอนับหนึ่งสอง ไม่ขาดลูกไม่ขาดเอ้าไปคุณครูดูด้วยหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งชูมือสองสามโอเคได้แล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สัมภาษณ์แถวนี้ก่อน แบบนี้หัวขาดไหมน่ะ คุณละทั้งหัวพุ่งแล้วคุณแล้วพุ่งไปพุ่งแล้ว ให้ทีปะเนี่ย ให้ทีปะเนี่ย
เขาไม่ได้ทีไม่ใช่เหรอพี่เขา
เอาที่หนึ่ง
ของตัวเด็กๆด้วยนะครับ
ยื่นให้กันนะคะอยู่ด้านหลังยื่นให้กันนะคะยื่นให้กันค่ะ ใครที่นั่งด้านหลังนะคะยื่นให้กันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ระหว่างรอค่ะพี่เข้ม ไปพี่นัว นานๆครั้งพิธีกรหญิงกับพิธีชายประกบคู่ ประกบคู่สองคนเลยนะวันนี้อ่ะ
ผมมาแล้วเจ้าที่ดีใจแท้เลย
ระหว่างรอค่ะพี่
จังฮอแน่จังฮอแน่
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันนะคะขอขอบพระคุณนะคะที่ ท่านได้นำขนม แล้วก็ เงินนะคะ มามอบให้